สวัสดีจ้าค่ะวันนี้นะคะค่ะโอ้โหยุ่งตั้งแต่เช้าเลยนะคะค่ะพาน้องแมวค่ะไปหาคุณหมอนะคะค่ะเนี่ยตอนนี้อากาศเปรี้ยงมากเลยแดดมันร้อนมากเลยค่ะไซปรัสนะคะค่ะก็คือค่ะพาน้องแมว4ตัวเนาะไปหาหมอนะคะค่ะก็คือหมอลงความคิดเห็นว่าน้องแมวตัวเล็กสีดำนะคะค่ะก็คือตาจะบอดข้างหนึ่งนะคะค่ะก็คือก็บอกว่าหมอบอกว่าเราไหนเจอน้องแมวช้าไปก็คือว่า คือแมวอ่ะเราเจอใช่ไหมคะก็คือตาเขาไม่เปิดใช่ไหมก็คือเราจะต้องมาทำความสะอาดแล้วต้องหยอดตาให้ทุกวันใช่ไหมคะตัวเองก็ทำค่ะทำทุกวันนะคะค่ะทำให้ค่ะแต่ก็คือแมวน้องแมวไม่รอดก็คือว่าจะต้องตาบอดข้างหนึ่งนะมันก็เป็นความเสียใจนะคะค่ะนี่ค่ะตอนนี้แดดมันเปรี้ยงนะคะเวลาพูดนะคะตาต้องรีรีนิดนึงนะคะค่ะก็คือจะยุ่งมากเลยค่ะวันนี้ค่ะก็คือตัวเองเนาะก็เอาหมอไปหา เอาน้องแมวค่ะไปหาหมอพูดผิดพูดถูกค่ะแล้วกลับมานะจะต้องทำกับข้าวให้สามีสามีก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะค่ะสามีไม่สบายค่ะ ค่ะแล้วก็พอทำกับข้าวเสร็จโอ้ตายแล้วอาหารแมวนะคะลืมซื้อค่ะอาหารแมวหมด ต้องออกไปซื้ออาหารแมวอีกนะคะขับรถเข้าออกเข้าออกหลายรอบเลยนะคะขับรถเข้าออกบ้านนะคะหลายรอบค่ะก็คือเนี่ยค่ะโอ้ยชีวิตค่ะชีวิตก็คือเนาะเหมือนตัวคนเดียวนะคะวิ่งไปวิ่งมาค่ะมันเหนื่อยดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเดี๋ยววันนี้นะคะบ่าย4 โมงเย็นนะคะเดี๋ยวจะต้องพาน้องแมวค่ะชื่อเป็นเด้นะคะต้องไปหาหมอนะคะค่ะรู้สึกว่าเขาจะเป็น heat เขาเรียกอะไร heat ความร้อนนะคะที่ heat stroke ใช่ไหมคะค่ะก็คือว่าอากาศมันร้อนแล้วน้องแมวอ่ะเขาชอบไปอยู่กลางแดดนะคะชอบไปอยู่กลางแดดแล้วเขานอนนอกบ้านด้วยค่ะนอนกลางวันเนี่ยแดดเปรี้ยงๆเนี้ยเขานอนใต้โต๊ะนะคะมันร้อนมากค่ะแล้วตอนนี้เขาก็ไม่สบายค่ะเดี๋ยวต้องพาไปหาหมออีกค่ะบ่าย4 โมงเย็นค่ะเนี่ยค่ะชีวิตของแม่บ้านค่ะโอ้โหเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่ค่ะมันก็เหนื่อยดีนะคะค่ะโอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามส่งกำลังใจด้วยนะคะขอแรงใจนิดนึงก็แล้วกัน ตอนนี้ก็ได้เวลาให้อาหารน้องแมวจรนะคะค่ะก็คือว่าเขาก็จะมารอนอกบ้านนะคะรอกินอาหารค่ะเราก็ให้อาหารเขากินนะคะ Hi baby. Hi Tiger, what you do?
Hi Tiger, what you do, huh? What you do to Poppy, huh? Hi. Hi, look at that. They play together.
เดี๋ยวเราก็มาชมความน่ารักของน้องแมวของเรานะคะทั้ง 4ตัวนะคะเนี่ยตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะเห็นไหมคะเขา
Baby not play with them.
น่า รักมากเลยค่ะ
What you do? No, you don't want to play with them. Gracie not want to play with them, huh? Yeah, look at this too. Oh, then look the camera too. What you do? Both of you, what you do, huh? คนนี้นะอาการรุนแรงค่ะเนี่ยค่ะมีเชื้อราเนาะค่ะเนี่ยเป็นกลากนะเนี่ยค่ะทายาแล้วไม่ยอมหายเลยค่ะ Yeah, you sleep. Oh, you sleep. You want to sleep, huh, baby, huh? Yeah. Yeah.
เปิดประตูบ้านค่ะให้ลูกแมวนะคะออกไปหาแม่แมวนะคะค่ะเดี๋ยวดูนะคะปฏิกิริยากันนะคะว่าแม่ลูกเขาเป็นกันอย่างไรเนาะค่ะเนี่ยค่ะคุณ แม่คุณลูกค่ะ
Go to see mommy.
ก็เนี่ยเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้นะคะค่ะเดี๋ยวดูคุณแม่เขาจะทำอย่างไรบ้างเนาะเนี่ยคุณแม่ก็เดินตามดูลูกนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะแต่ก็คือดูอยู่ห่างๆค่ะตอนนี้ก็พาน้องแมวค่ะเนี่ยค่ะมาหาคุณหมอแล้วนะคะเนี่ยค่ะเป็นร้านหมอนะคะเนี่ยต้องนั่งรอค่ะเนี่ยค่ะร้านก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ออกจากร้านหมอก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะค่ะเนี่ยไปซื้ออาหารแมวนะคะเนี่ยซื้ออาหารให้แมวอีกแล้วค่ะเนี่ยซื้อทีเนี่ยเยอะเลยค่ะเนี่ย คนนี้ค่ะชื่อเกรซี่จ้าเนี่ยค่ะคนนี้ค่ะแล้วมาก็เนี่ยคนนี้เป็นแบล็กกี้นะคะก็คือสีดำค่ะแล้วนี่ก็คือน้องไทเกอร์ค่ะอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ก็คือพับปี้นะคะค่ะนี่คือน้องป๊อปปี้ค่ะเนี่ยค่ะ โอ้ดูท่านอนนะเนี่ยนะนี่ค่ะโอ้โหโอ้โหดูนอนกันนะเนี่ยท่านอนเนี่ยท่านอนเด็ดมากเลยไอ้ไทเกอร์ เล่นกันไปเอากัดหางกันเลยลูกอ้าวเล่นกันเลยเนี่ยตีหางเลยเนี่ยตีหางเลยนี่ท่านอนค่ะเนี่ยคนนี้เป็นนายแบบนะคะก็คือน้องแมวนะคะทั้ง4ตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้เป็นเพศผู้ค่ะส่วน3ตัวนั้นนะคะค่ะก็คือเป็นเพศเมียทั้ง3ตัวเลยนะคะสองคนนั้นเล่นสนุกสนานเลยไหนไหนดูสิลูกนี่เป็นพี่น้องกันนะคะเนี่ยก็เล่นกันแบบนี้ค่ะเล่นกันสนุกสนานเลยค่ะน้องแมว Hello baby Hello Hello baby นี่คือไทเกอร์นะ Hello Tiger ไหนไทเกอร์มองกล้องให้แม่สิ ไหนไทเกอร์มองกล้องให้แม่สิ Hello Hi Hi Gracie Hi Gracie นี่สองตัวนี้ค่ะก็เล่นกันสนุกสนานนะคะพี่น้องเล่นกันค่ะเนี่ยโอ้สนุกมากเลยลูก เล่นกันแบบนี้ละค่ะพี่น้องรักกันนะคะ นี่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 ดูนะเนี่ยดูน้องแมวเขาเล่นกันเนี่ย สนุกมากเลยค่ะ
รับชมคลิปแล้วรู้สึกอย่างไรนะคะค่ะก็ใส่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะยังไม่ได้ออกไปข้างนอกไปหาวิดีโอมาให้เพื่อนๆชมเลยนะคะค่ะยังไงนะคะค่ะก็ช่วยกดติดตามแล้วก็ช่วยกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปด้วยนะคะค่ะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ